สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามารีวิว เจ้านี่นะคะคีย์บอร์ด Nubwo นะคะ เอ็น เค บี หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวใช้งานกับ อ่า iPad แล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะ ก็ อืม แกะเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ร้าน ส่งมาให้นะคะ ใส่กล่องนะคะ แล้วก็ มีแว็บนะคะ ไม่ใช่แว็บสิ น่าจะเป็นสกอตเทปใส่นะคะ แล้วก็ bubble นะคะห่อ bubble มาให้เรา อ่านะคะ เป็นกล่องผลิตภัณฑ์เลยนะคะ เขียนว่าระวังแตก นะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ นับโบนับโบ โอเค ห่อมาเรียบร้อยนะคะ มีเขียนมาให้ด้วยนะคะ อ่า นะคะ คุณสามารถสอบถามการตั้งค่าการใช้งานกับช่างเทคนิคที่ศูนย์โดยตรงเลยนะคะ เวลา เก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ หรือเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะ โทรศัพท์แล้วก็ติดต่อ สินค้าก็ มีร่องรอยบุบเล็กน้อยนะคะ เรียกว่าไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าดูจากภายนอกนะ อ่า นะคะ ก็จะเป็นการแกะ กันเลยนะคะ ติดสกอตเทปใส่มานะคะ อ่ะ ข้างในก็จะมีบับเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ สุดยอดนะคะ อันนี้คือ อ่า ตั้งใจใช้เป็นตัว อ่า พกพานะคะ นี่นะคะ อันนี้คีย์บอร์ดจริงอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ไม่ใช่ซูมดิ ให้ดูขนาด คีย์บอร์ดจริง full function นะคะ อืม ปึ๊บ อ่า นะคะ คิดว่าปุ่มน่าจะใหญ่ ถนัดมือกับใครหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ให้ดูในส่วนของขนาดเลยนะคะ จริงๆเขาก็มีวัดมาให้อยู่แล้ว ตอนที่เราสั่งแต่ว่าที่เราติดอยู่ในใจก็คือขนาดของปุ่มนะคะ นี่นะคะ ไม้บรรทัดวัดกันเลยนะคะ บางเพราะว่าบางท่านเนี่ยนิ้วเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้งานเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ปุ่มเนี่ยนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนคูณ หนึ่งจุดห้า เซน เรียกว่าถนัดมือกับผู้ใช้หลายๆคนกันเลยทีเดียวนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็สัมผัสเนี่ย เรียกว่าเบามือเลยดีกว่านะคะ แล้วก็มีที่ใส่นี่นะคะ ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะคะ ใส่เข้าไปข้างในนะคะ เอ๊ะ มันไม่มีที่เสียบมาให้นะคะ หรือว่าอยู่ในกล่อง ไม่มีนะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะคะ เป็นรุ่นนี่นะคะ ที่เป็น บลูทูธนะคะ ก็แสดงว่ารองรับเฉพาะบลูทูธอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ไม่มีนะ นี่คือเราแกะพร้อมกันเลยนะคะ มันไม่มี อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับ อ่า เจ้าตัว เจ้าตัว iPad แล้วก็เจ้าตัวโน้ตบุ๊กด้วยนะคะ อ่า มีช่องเสียบชาร์จไหม ไม่มีนะคะ ใส่ถ่านอย่างเดียวชาร์จไม่ได้นะคะ นี่ไฟสัญญาณนะคะ โอเค อันนี้ให้ดูขนาดโดยรวมก่อนนะคะ อ่า ภาษาไทยชัดเจนดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ่านกันนะคะ ตอนนี้เหมือนจะ อ่า มีปัญหานิดหน่อยนะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้ไม่เป็นก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า อ่า มีการใส่ถ่าน สาม เอ เข้าไปแล้วนะคะ สองก้อนนะคะ ก็เป็นถ่านที่ใช้งานอยู่นี่แหละนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ปิดเรียบร้อยนะคะ ตั้งมาตรงที่เปิด แต่ว่าสัญลักษณ์ตรงที่สัญญาณไฟเนี่ยมันไม่ มันไม่ทำงานนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าทำผิดขั้นตอนตรงไหนหรือเปล่านะคะ เนี่ย สัญญาณไม่ทำงาน อ่า นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าฐานนี้มัน เอ๊ะ ฐานมันแบตหมดหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆฐานนี้คือฐานที่ใช้อยู่กับ กับตัวเมาส์ ออปติคอล ตัวนี้นะคะ ก่อนหน้านี้คือฐานเนี่ย นี่นะคะ ฐานเนี่ยใช้งานได้ปกตินะคะ อ่า ฐานใช้งานได้ปกตินะ นี่นะคะ ฐาน ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะคะ ฐานไม่ได้หมดนะคะ นี่นะคะ ใส่ขั้วลบเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ขั้วลบตามไป ใช้งานได้นะคะ ปิด เปิดมาที่สวิตช์อันนี้ off นะคะ เปิดมาที่ on เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ไฟไม่ได้เข้าอะไรนะคะ ทีนี้เรามาลองดูในหน้าจอโน้ตบุ๊กนะคะว่า มีการมองเห็นในส่วนของตัวบลูทูธหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อืม ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง คีย์บอร์ดนับโบนะคะ อืม มันจะไม่มีสัญญาณขึ้นมาเนาะนี่นะคะ เปิดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด ก็ไม่มีสัญญาณไฟเข้ามานะคะ ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เอ๊ะหรือใช่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ Set up Bluetooth device อ่ะ โอเค ดันนะคะ หรือว่าไฟจะติดเฉพาะตอนที่แบตหมดก็ไม่แน่ใจนะคะ อ่า ตอนนี้เรามัน connect ไปแล้วนะคะ connect สองตัวนะคะ คือเรามีที่บ้านเนี่ยมีคีย์บอร์ด pairing สองตัว แสดงว่าอาจจะไม่มีไฟก็ได้นะ หมายถึงว่า เดี๋ยวจะลองพิมพ์นะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ไม่มีข้อมูลอะไรเห็นไหมคะ หมายถึงว่าไม่มีไฟ ไฟจะขึ้นเฉพาะตอนที่แบตหมดนะคะ แสดงว่า อ่า นี่นะคะ พิมพ์เรียบร้อยเลยนะคะ พิมพ์ได้ไม่มีปัญหานะคะ คือพอดีโน้ตบุ๊กตัวนี้คีย์บอร์ดมันพังนะคะ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะ นี่นะคะ อ่า วางบนนี้พอดีเลยนะคะ อ่า คีย์บอร์ดพังนะ คีย์บอร์ดไม่มี ไม่มีผลอะไรนะคะ ถอดสาย pair ทิ้งไปแล้วนะคะ อันนี้ลองพิมพ์ จึ๊ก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  อ่า เปลี่ยนภาษานะคะ ที่ตัวหนอนเนาะ อ่า นะคะ ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เปลี่ยนภาษา โอเค เรียบร้อยนะคะ work นะคะ สำหรับโน้ตบุ๊กใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบใน iPad ให้ดูนะคะ iPad Air สี่ ละกันนะคะ ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้บน iPad Air สี่ สามารถใช้งานได้หรือไม่นะคะ อ่า เรามาต่อกันเลยนะคะ ที่เจ้า iPad Air สี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า Bluetooth เนี่ยมองเห็นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดอันเนี้ยยัง pair อยู่นะคะ หมายถึงว่ายังเชื่อมต่ออยู่กับเจ้าโน้ตบุ๊กอยู่นะคะ มีการเชื่อมต่ออยู่นะ เรายังไม่ได้กดลืมนะคะ อุ๊ย นี่นะคะ น่าจะเป็นอันล่างเนี่ยนะคะ ก็คือ คีย์บอร์ด บลูทูธอันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาทำในลักษณะเดียวกันนะคะ กับ อ่า กับ iPad ก็คือมาลองทดสอบก่อนนะคะ ว่าเจ้า iPad เนี่ยเจอไหมถ้ามัน pair กับอันอื่นอยู่นะคะ ปรากฏว่ามันไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา disconnect นะคะ remove มันทิ้งไปก่อนนะ อ่า นะคะ ออกจาก device ไปก่อนนะคะ หนึ่งตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมา รอ iPad นะคะว่า จะเจอหรือไม่นะคะ อาจจะกด ปุ่ม pair ข้างหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะ บลูทูธคีย์บอร์ด จึ๊บนะคะ เรียบร้อย อ่า นะคะ มันขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะว่า connected นะคะ connected เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นะคะ กับ บลูทูธคีย์บอร์ด เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ พิมพ์ที่ไหนดีล่ะ ลองเข้าเป็น เบราว์เซอร์แล้วกันนะคะ อ่า นะคะ นี่ค่ะ พิมพ์ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ กดลบนะคะ อาจจะวุบวุบนิดนึงนะคะ เลนอาจจะวุบวุบนิดนึงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวพิมพ์ for fun ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อ่า ลบนะคะ ปุ่ม delete จึ๊กนะคะ ปุ่มเปลี่ยนภาษาไม่แน่ใจใช้ได้ไหมนะคะ อ่า กดลบแสดงว่าใช้เปลี่ยนภาษาไม่ได้นะคะ แต่มีการเขียนนะคะว่าสำหรับ iPad แล้วก็ Windows ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มืออีกทีว่าถ้าเราสลับ device โดยที่เรายัง pair อยู่เนี่ย นี่นะคะ มันจะทำงานยังไงนะคะ คือเจ้า Bluetooth เนี่ยสามารถ pair หลายอัน แล้วก็สลับเป็น ในส่วนของฟังก์ชันที่จะเอามา pair เพราะว่ามันรองรับการ pair หลายอันมากเลยเห็นไหมคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวเราจะยัง pair ตัว นี้ทิ้งไว้นะคะ ตัว iPad เนี่ยทิ้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากดลองกดบลูทูธอีกอันที่สองดู แต่ว่ามีปุ่มฟังก์ชันด้วยนะคะ แล้วก็หมายเลขสองจึ๊ก อ่า กดหนึ่งครั้งแล้วนะคะ พอกดหนึ่งครั้งจะสังเกตเห็นว่าที่ตัวบลูทูธคีย์บอร์ดเนี่ยมันหายไป ไม่ pair นะคะ อ่า โบ connect อีกรอบหนึ่ง connect เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวโบกดเป็น อ่า ฟังก์ชันตัวที่หนึ่ง อ่า กดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ยังอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวลองมา อ๋อโบรู้แล้ว คือพอมันเหมือนเราเปิดปิดอ่ะ มันก็ มันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ต้องอ่านคู่มืออีกทีนึง แต่อันเนี้ยยังไม่ได้อ่านคู่มืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าหน้ากล่องมันเขียนว่ามันรองรับสามตัว ก็คือ อ่า ในส่วนที่เป็น อาจจะเป็นในคีย์บอร์ดมันมีเขียนอยู่นะคะ แอปพลิเค Apple Android Windows อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ Connect กับ Apple เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองพิมพ์ ใช้งานได้ปกตินะคะ อ่า นะคะ ทดสอบ การพิมพ์ โอเค แบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ถ้าเราจะสลับ device ล่ะ ตอนนี้มันยัง connection อยู่นะคะ กับตัวนี้นะคะ connection อยู่นะคะ แล้วเราไป add keyboard อีกรอบนึงนะคะ ในตัว device เดิมๆของเรานี่แหละนะคะ กลับมาที่โน้ตบุ๊กของเรา แต่ว่าเป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ลองหามันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อว่าเราจะเจอนะคะ หรือไม่เจอ อ่า นะคะ เดี๋ยวโบลองกดที่ปุ่ม ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวโบลองกดที่ฟังก์ชันแล้วก็ Windows นะคะ อ่า กดแล้วนะคะ ไม่เจอนะคะ อืม จริงๆเราก็ใช้แค่ device เดียวนะ แต่ว่าเราก็อยากรู้ว่ามันสามารถที่จะทำงานยังไงได้บ้าง อ่ะ กดเป็นปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ตัวสาม อ่ะ พอกดสามเนี่ย ตัวนี้หลุดทันทีเลย disconnect ไปทันทีเลยนะคะ แล้วมันมาเจอตรงนี้ หมายความว่าเหมือนมันหลุดอันนึง หรือว่าโบใช้ไม่เป็นก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ connect สำเร็จนะคะ connect สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บ อ่า ดันนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนิดนึงว่าตอนนี้มัน connect สำเร็จแล้ว แต่ว่าอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกคนคงจะใช้งานได้อยู่นะคะ เปลี่ยนภาษาเปลี่ยนอะไรได้นะ อ่า ทีนี้ connect อยู่นะ แต่โบอยากจะมาใช้เจ้าตัว iPad เหมือนเดิม โดยการสลับ device อะนะคะ อ่า นะคะ ลองมากด pair อีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะยอม pair ให้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือ pair กับ Windows ก่อนนะ pair กับ Windows ต่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมา pair กับตัวแท็บเล็ตที่เป็น iPad อืม อ่า unable นะคะ ไม่ได้นะ cannot unsuccess นะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวกดฟังก์ชันนะคะ แล้วเป็น Apple แทน กดแช่ไว้เลยนะคะ กดแช่ไว้ก่อนนะ เราลองดูนะคะ ตอนนี้เรากดแช่ไว้แล้วมันก็ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดหมายถึงว่าไม่หลุดใน Windows นะ โบว่าไม่ได้นะ โบทำไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าตอนนี้มันใช้งานได้สำหรับ device ที่แยกจากกันนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวไปหยิบกล่องมาอ่านดีกว่า อ่า นี่นะคะ หน้ากล่องมีเขียนนะคะ Connect up to three device similar อ่า นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมโบทำไม่ได้นะคะ ในนี้ก็ไม่ได้มีคู่มืออะไรมาให้เนาะ หรือว่ามีการเขียนฟีเจอร์ เนี่ย easy switch เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ Connect three ก็คือสาม อ่า เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงนะคะ Windows เป็นหมายเลขหนึ่ง แล้วก็อันนี้เขาพูดถึง Windows ก่อนนะคะ แล้วก็มีพูดถึง iPhone เป็นสองนะคะ แล้วก็สาม อ่ะ เดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่ง โบกดฟังก์ชันนะคะ แล้วก็บลูทูธหมายเลขสองนะ จึ๊ก อ่ะ ตอนนี้โบกดบลูทูธหมายเลขสองแล้วนะคะ แล้วก็ในคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้หลุดนะคะ ยัง pair อยู่นะ โบกดบลูทูธหมายเลขสองเสร็จแล้ว แล้วก็มา Enable เหมือนเดิมนะคะ อ่า เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ กดฟังก์ชันนะคะ แล้วก็บลูทูธหมายเลขสองจึ๊กนะคะ อ่า มา connect ใหม่ ตอนนี้กดบลูทูธหมายเลขสองเนี่ย อ่า คอมพิวเตอร์ยัง pair อยู่นะคะ เป็นไงคะ คีย์บอร์ด เอ่อ iPad pair ได้แล้ว pair ได้แล้ว connected เห็นไหมคะ แล้วก็ในตัวส่วนที่เป็นโน้ตบุ๊กก็ยัง pair อยู่ อ่ะ ทีนี้เราใช้อะไรล่ะ กลับมาพิมพ์แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ พิมพ์ปุ๊บ สองพิมพ์ ทีนี้ถ้าอยากพิมพ์ที่เรียบร้อยนะ มันพิมพ์ได้แล้วนะคะ บลูทูธหมายเลขสองนะคะ อ่า เรียบร้อยพิมพ์ได้ connect ได้ เชื่อมได้สองอัน แล้วทีนี้ถ้าโบอยากจะสวิตช์มาเป็นเจ้าตัว อ่า Windows บ้างเนี่ย มันยังพิมพ์ไม่ได้นะคะ โบต้องกดที่เขาบอกว่าเป็นหมายเลขหนึ่งก็เมื่อกี้ pair ทั้งคู่แล้วนะคะ ฟังก์ชันหนึ่งจึ๊ก เรียบร้อย แล้วพิมพ์ ไม่ได้ อ่า งั้นพิมพ์ฟังก์ชัน Windows จึ๊ก ไม่ได้ สวิตช์ไม่ได้ โบทำไม่สำเร็จนะคะ หมายเลขหนึ่งก็ไม่สำเร็จ Android อุ้ยโทษค่ะ E เป็น Windows ก็ไม่สำเร็จ คือตอนนี้โบไม่สำเร็จเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง มันไม่แพ้อันไหนเลย อ่า ทำอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าทำไม่ถูก แต่เมื่อกี้แพ้สองอันได้แล้วนะคะ กลับมาเช็คก่อนนะ ยังแพ้ตัวนี้อยู่นะคะ ตัวเอ่อ Windows อยู่ หมายถึงเชื่อมต่ออยู่เรียบร้อย แล้วก็ตัว เอ่อ อันนี้หลุดไปแล้วนะคะ กด เอฟ สอง ใหม่นะคะ กดไม่ใช่ เอฟ สอง กด เอ่อ ฟังก์ชันเลขสองใหม่นะคะ แล้ว Connect ใหม่ อ่ะ ติดแล้วนะคะ ติดทั้งคู่นะคะ ตอนนี้พิมพ์ใน กลับมาพิมพ์ใน Facebook ดูบ้างนะคะ เชื่อมต่อได้ปกติไม่มีปัญหา ทีนี้จะกลับมาสวิตช์นะคะ เพื่อที่จะมาพิมพ์ เพราะมัน pair สองอัน เดี๋ยวโบเปลี่ยนใหม่เป็นฟังก์ชัน Windows นะคะ สลับอยู่แบบนี้นะ ฟังก์ชันแล้วก็สไลด์มาที่ Windows กึก แล้วพิมพ์ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ แล้วก็พอกดฟังก์ชัน Windows เนี่ย เขาบอกว่ามันคือหมายเลขสามในนี้เนาะ ตอนนี้คือพอเราเปิดเป็นฟังก์ชัน Windows เนี่ย ใน ในเจ้าตัวนี้ มันก็ยังทำงานอยู่ คือ pair ได้สองอัน แต่ว่าโบสวิตช์โหมดเนี่ยไม่ได้นะคะ อ่า เนี่ยมันยังอ่านอยู่เนาะ หมายถึงว่าในส่วนที่เป็นเจ้าตัว iOS เนี่ยมันยัง มันยัง มันยังไม่สวิตช์ไป สวิตช์ยังไงคะ มีใครรู้บ้าง ยังไงก็อาจจะคอมเมนต์ให้โบหน่อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวโบดูอีกทีนึง อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวโบค่อยโทรหา นี่นะคะ เจ้าของร้านเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเบื้องต้นก็คือมันสามารถ pair ได้นะคะ ไม่มีปัญหาแล้วก็ work โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ